ฆ่าไป สิบหก ตาย หนึ่ง แล้วก็ assist สี่นะครับ ดูไอเทมที่ผมออกนะครับ มีดาบชาคาถาเลือดนะครับผมแล้วก็เกาะเผาไหม้คาถาเปลวไฟแล้วก็ดูดเลือดนะครับ
Ally has been.
ซีซี่นะครับ
You have slain an enemy.
ออฟซิเดียครับ
Double kill.
ตาย
Triple kill.
ตาย
Maniac.
ตาเวทไป ตาเวทครับผม Baxia ลิงแมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางชำระใหม่อย่าง S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปเล่นปาเซียสาย damage นะครับออกของเวทนะครับแล้วก็ emblem นะครับมีอะไรบ้างมาดูนะครับผมจะใช้ emblem ธรรมดานะครับในช่องแรกเนี่ยจะเลือกเป็นเลือดนะครับช่องที่สองจะเลือกตี creep แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ creep ป่านะแล้วก็ช่องที่สามนะครับจะเป็นโหมโรมมฤตยูนะครับในห้องนี้ก็น่าจะขึ้นเทพเจนศึกกันหมดแล้วนะครับเกินยี่สิบห้าดาวกันหมดแล้วเจอออฟซีเดียซีซี่บาดังนะครับแล้วก็นาน่าแล้วก็ไซคอบครับน่าจะเล่นยากเพราะไซคอบเนี่ยแหละนะครับไอเทมนะครับผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับจะมีดาบฉะด้วยนะครับสำหรับบาเซียแต่เดี๋ยวเราจะออกรองเท้าก่อนนะครับรองเท้า jungle เนี่ยจะใช้เป็นสีชมพูนะครับเวลากดไล่ล่าเนี่ยก็จะได้เลือดมานะครับแล้วก็ของเวทต่างๆเนี่ยเราจะบิวไปทางสาย เอช พี หมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้โหมโรมมฤตยูนะครับก็ใช้เป็นตัวระเบิดเลือดก็ได้นะครับ cooldown มันเท่ากันพอดีเลย ดอกไม้เกิดครับ เดี๋ยวเอาดอกไม้ก่อน ฝ่ายเวทเนี่ยจะทำให้ ulti แล้วก็ท่าสองแรงมากเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือตัวเราจะบางมากๆเลยเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าสายเนี้ยมันเล่นสนุกกว่านะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยปาเซียก็ไม่ได้อึดอะไรมากมายนะครับ มีประโยชน์แค่ passive ก็คือตัดเลือดนะฮะฟาร์มไปก่อนครับช่วงนี้เดลี่เจอกับเอ่อออฟซิเดียนะครับ Xbox นะฮะโดนกดเหรออ๋อเจอซีซี่นะครับจะโดนตอดเป็นธรรมดาเพราะว่าระยะ ระยะการโจมตีซีซี่กับ Xbox เนี่ยจะพอๆกันเลยนะครับ
Launch attack!
เอาครับ ตาย
You have slain an
แรงมากนะครับต้นเกมสำหรับเอ่อบาเซียนะครับแรงสุดๆเลย
Initiate retreat!
เจอนาน่านะครับ เอ่อเดี๋ยว
Battle spell
รอยี่สิบวิเดี๋ยวไปเอาเต่านะครับ
Attack the turtle!
โอเค ได้เพื่อน
Initiate retreat! Battle spell in cooldown.
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ห้าวิได้แล้ว เจอซีซี่ โอเคครับได้เต่า บวกต่อเลยครับ ไปขอบตายแน่นอน สวย
An enemy has been
ซีซี่อยู่กับรูนอก
Launch attack!
อยากเอาจริงๆเลยอะ่ะ เมื่อกี้เข้าไปน่าจะโดน กำแพงบาดังแน่นอนครับ ค่อยๆเล่น โอ้ข้างบน ข้างบนน่าเอามาก ยังไง ไม่ไหวนะครับต้องให้เรลลี่ช่วยตีด้วย
Initiate retreat!
ตายแล้วนะครับ ยังอยู่เหรอ ให้เรลลี่ตีทีนึงแล้วอันติอื้อหือหวานเจี๊ยบเลยนะเมื่อกี้
An enemy has
บาดังตายรูนออกมานะครับ นาน่าเติมบน เอ็กบอกยังอยู่กับซีซี่อยู่นะครับ ไซคอบตาย เอ้ยไม่ใช่เมโนทอร์ตายครับโดนไซคอบ
Initiate retreat!
มาช่วยแล้ว
You have slain
ไปไหน
enemy.
โหจะบอกนะว่าเขาได้ดาบฉาแล้วอ๋อเขาไม่ได้ออกดาบฉาเหรอโอเค แต่ตายเพราะว่า โดนไซคอบนะครับท่าเมื่อกี้เราบวกสุดไม่ได้นะครับเรายืนค้ำแบบสุดไม่ได้เพราะว่า เราเอาของเวทนะครับ ต่อไปออกคาถาคาถาเกาะนะครับ ได้ครับ สวย เอาบาดังครับ ตายดับฉาทำงานแล้วหนึ่งสแต็ก ต่อไปทีซี่ครับปาไม่โดนขอโทษเลย โอ้เสียดายนะครับไม่ได้ มาทำไม สวยยี่สิบสแต็กนาน่า ซีซี่อยู่ด้านล่างครับ เอาได้หรือเปล่า ไม่ใช่กลับแล้วเอายังอยู่นะครับ ต่อเลยครับยาว สวย ตอนนี้สี่ศูนย์แล้วนะครับสกอร์ผม เงิน สามพันห้าร้อย
Initiate retreat.
เดี๋ยวบับบูต่อนะครับ อุ้ย ข้างบนโดนกดยับเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฟาร์มก่อนใจเย็น ไฟเราก็ยังไม่ได้คิวนะ
Request backup.
อืม โดนขัดนะครับ
Your team destroyed a turret.
อุ้ย บาดังมาด้วย เดี๋ยวแล้ว
Brilliant control.
ขอบคุณครับ
Unstoppable. An enemy has been slain. Initiate retreat.
ถอยก่อน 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 เต่าจะเกิดเหมือนกัน ได้เหรอ ตายนะ นั่นไง
Ally has been slain. Initiate retreat.
ไม่น่าเลยนะครับ สวย
Kill.
สวย ได้หมด
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
ต่อไปออกเกาะเผาไหม้นะครับ เจ็ดศูนย์แล้วครับตอนนี้
Request backup.
รีบมาเลนล่างครับ ทันไหม ตาย
Legendary.
ตัวเกาะเผาไหม้เนี่ย มันก็จะคอมโบกับอันติได้ดีมากเลยนะครับ
Initiate retreat.
แล้วก็จะบวกเลือดให้เราด้วย ยืนได้นิดนึงนะครับ ฟาร์มก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง อุ้ยอยากไปข้างล่างอ่ะ ไปดีกว่า ต้องไปช่วยด้านล่างแล้วนะครับ ยิงไป
Enemy killing spree. Request backup. Our turret is under attack.
อ่ากูดาวไม่ทัน อืม
Shut down. Initiate retreat.
เสียดายมากเลยครับเมื่อกี้
Legendary.
ตาย อ้า
Initiate retreat.
เสียสแต็กเลยครับแชท
Request backup has been slain. Enemy double.
ไข่แตกครับ ตายจนได้
An enemy has been slain.
ได้ไหม ได้แน่นอนครับ นาน่า สวย ไมโนทอร์ได้ ต่อไป แครี่ สวยหมดครับ เหลือซีซี่ที่เพิ่งเกิด อ้าวตาย นะครับ ไม่เป็นไร กีก็ยื้อสุดๆแล้วนะครับ คือผมอาจจะมาช้านิดนึง เพราะว่ามาจากเลนบนเลยนะครับ เอาบัฟก่อน เอาบัฟก่อน แต่เมื่อกี้แอบเสียดายเหมือนกันนะ ปลาท่าสองไม่ค่อยโดน
Attack the Lord.
ปลาดัง
Launch attack.
An ally has been
ซีซี่นะครับ
You have slain an enemy.
ออฟซิเดียครับ
Double kill.
ตาย
Triple kill.
ตาย
Maniac.
ตาเวทไป ตาเวทครับผม Baxia อย่างตึงครับ อือหือ ผมจะตายไม่ได้โดนหลอดฆ่า สวย อย่างนี้ก็ต้องชนะแล้วล่ะ แปดสิบ stack นะครับสำหรับ Baxia แล้วก็ item สายเวท เอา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 ทำอะไรนะ ตีป้อมครับ มาทำไม
Monster kill. Your team destroyed a turret. Request backup. Your team destroyed a turret.
มาช่วยแล้ว
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
จบเลย
Your team destroyed a turret.
จบได้เลยมั้งเนี่ย ตีป้อมเลย
Godlike.
จบเลย จบเลย สวยครับ เป็นไงครับทุกคน Baxia กับของสายเวท
Victory!
ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ผมว่ามันเป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วนะครับเอาละครับแบบนี้เนี่ยก็ได้อำมหิตนะครับ หรือว่า SAVAGE ของตัว Baxia ไปนะครับ ได้คะแนน สิบสองจุดสาม นะครับ ค่าไฟ สิบหก ตาย หนึ่ง แล้วก็ assist สี่นะครับ ดู item ที่ผมออกนะครับ มีดาบชาคาถาเลือดนะครับผมแล้วก็เกาะเผาไหม้คาถาเปลวไฟแล้วก็ดูดเลือดนะครับ Baxia ทำ damage ไปทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน นะครับ ไม่ได้เยอะ แถมรับ damage ได้อีกด้วยนะครับ เป็นตัวที่ทำ damage ได้แล้วก็รับ damage ได้เก่งมาก คือผมรู้สึกว่า Baxia เนี่ยถ้าเอาไปเล่นแท้งอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สนุกนะครับ ก็เลยเอามาลองเล่นสายนี้ดูนะฮะเอาละครับ คลิปนี้สำหรับ Baxia ก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้ผมทำตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ